ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ผมสิพามาเบิ่งสวนพริกเนาะครับเนาะ ครับ สวนพริกนะครับ เจ้าของสวนเพิ่นกำลังชมอยู่ครับว่าดก เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งรอบๆสวนก่อนนะครับเนาะ อันนี้ปลูกประมาณงานนี่แหละครับผม ตัวนี้ เบิ่งสิให้เบิ่งความดกครับผม ดกคักอีหลี ดกอีหลีครับพู้น มันน่ะอยู่ใต้เลยครับพู้น ดกคักอีหลีครับพู้น ครับ ไปเรื่อยๆครับ นั่นครับ ดกคักอีหลีครับ นี่ครับ ตอนนี้ อันนี้ดกคักครับ อยู่นี่ เก็บบ่ไหวแท้ครับ เพราะว่ากำลังลงอีกอยู่ ไร่กว่าเนาะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ดกบ่ครับพี่น้อง เบิ่งครับผม เบิ่งเทิงๆบ่ปานใดเนาะครับเนาะ แต่ผมสิส่องเบิ่งข้างล่าง เบิ่งครับ ดกนะครับ ดก นี่ครับผม นี่ครับ งากองนะครับ ปลูกพริกดกคักดกแน่ครับเพิ่นนี่ นี่ครับ ครับ ยอยับยางครับผม นี่ครับ อันนี้ก็ประมาณงานหนึ่งนั่นแหละครับผมปลูกไว้ แต่ตอนนี้ก็ลงอีกแล้วครับ ไร่กว่าเนาะครับบัดนี้ พันธุ์ฮอตเนาะครับ ที่ลงอยู่ตอนนี้ ครับ นี่ครับเจ้าของสวน นี่ครับบ้านสวน ครับแค่นี้นะครับเนาะสวัสดีครับ